มันบอกอยู่
ไปดูไปดูไปดู
นี่นี่นี่
บด
ใกล้เลยเหรอ่ะ
หน้าเลย ระเบิดยัด
มา อันเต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 ตาเราอันเตก่อนเนี่ย
จำแพทเตอร์จำแพท ไหนวะ
โน่นหน้าวุ้ย เออหนีเว้ย
มันมีวะมันไปแล้วอ่ะ
มันนี่แถวเนี้ยเลยเนี่ย โอ๊ต
ยิงอยู่
ล้มล้มล้มไปเออตัวยังไง
สามสามหมดสาม
แล้วกูแตกกูยิงกับแบบคนอยู่
โอ้โหเนี่ยเนี่ย
สมทบไปอด
เออกูวิ่งมาที่เก่าแล้วกูมาที่เก่าแล้วต้องกลัว
ต้าหน้าคิงระวัง
มันอยู่ตรงหินอ่ะล่าสุดอะที่กูยิงกับมันอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ ที่เพื่อนมันตายมานี่หน่อยมานี่หน่อย ล้มล้มล้ม
ก็แตกเตอร์
ล้มล้ม
เนียมตัวหลังหิน
จำแพทย์ทำ90 วิ
รอรอรอ
ไม่ก็เหี้ยก็ไม่ได้
มี
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ๊ยเดี๋ยวดี
ตัวต่อ
มี
ก็แตก
มันดิ
ชั้นแรกเหรอ
ก็แตกไปเข้าเข้าเข้า
ตัวเดียวอ่ะ ตัวต่อมันเลย
มันบินหนีอ่ะ นั่นอ่ะ
ปีไปแล้วปีไปแล้ว
โอ้
เก็บของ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 โคตรปั๊มมัน
เอา
ไป ชั้นบน
โอ้อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
นี่ไง
นี่นี่นี่
โอ้ยเออก็โดนมาที่ตามัน
ทำไมฮะได้ยินชั้นบนนะครับ
เฮ้ยบวกกันเรียนตีจะหมดไอ้เหี้ยบวกบวกบวก โอ้ ปั๊มเลยปั๊มเลย ล้อแดงไอ้เหี้ย
<laughs> มัน เออไม่มีอันตีนี่หยาบแน่นอนอ่ะบอกเลย เอออยู่ห้าสองคนนะเราอ่ะอยู่หน้าต่างอ่ะสองคน
ห้ามมันกำลังกลางกง
แต่คนนี่ฮาบหาตัว
นี่เมียเขาอยู่ในวงอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
วงมัน
ไอ้ ท่านดู แม่ง
เดี๋ยว
ย่อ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 เฮ้ยอย่าออกมาไอ้ซัด แม่งย่อ แล้วแม่งย่อสลับกันละ
ระเบิดขว้างมาดิ
กูมีอติแล้ว โอ๊ตเดี๋ยว
เออระวังหลังระวังหลังนะ
มึงวางอติตรงนั้นดิ
อติ
แถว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 นั้นต่อสองต่อ
ก็นี่ไง
ไป มาแล้ว
อ๋อนั่นไอ้เหี้ย เอาไหนเขาจะไหนจะสองแล้วน่ะ
ชั้นบนชั้นบนเข้าชั้นบน
เจ้าสองเจ้าสอง
นี่ไหนวะ
ว่า
ลงไปกัน
ที่ไหน
เฮ้ยมันออกได้เหรอ ชั้นสองไอ้ชั้นล่างชั้นล่างเอาไปดูดิ วัดหาย
เอ้ย
ปิกปิกปิก
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
หายเฉยปิกปิก ผมนี่งงไปเลยว่ะ
มิชชั่นเฟล
แต่มันหนีเอาแล้วอ่ะแล้วมันไปไหนอ่ะ
หลังกล้องไอ้เหี้ย
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยไปยิงว่าปะ
โอ้โหคอกูหายเลย
ก็แตกก็แตกก็แตกตัวนึง ดึงทุกอย่างมาที่เรา
ไอ้เหี้ยตามกับระเบิดแป๊บ ระเบิดไปไหน
แต่เย็นมันอยู่หลังนี่อ่ะ
ผมก็บะหมี่เลย
อ้าว อ้อมไปไหนแล้วน่ะ เฮ้ยนักโด
เพราะว่ามันหายไปไหนเนี่ย
เอ้ยโดนโดนโดน
มันก็
เออมีโจรนี่อันอยู่เข้ากันละ
นี่
ก็แตกก็แตกแล้วเอ้ยเข้าเลย
ป้า
ก็แตกก็แตก
ล้มหนึ่ง
ล่วงล่วงหมอล่วงหมอล่วง
โอ้ยเข้ากันไว้เข้ากันไว้
อ่า
แตกแล้วแตกแล้ว
ไอ้คนไหน
เออก็กุ้งกันไว้
ข้างบนอ่ะครับว่า
ขึ้นบนไหมขึ้นบนเหมือนเดิมไหม เล่นบนไหม
เออบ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 อ มากลางนี่เลยมากลางนี่เลย
อ่า
มาที่แอบเลยที่รบอ่ะ ไอ้เชี่ยคนบนมา
เว้ยข้างบน ข้างบนข้างบน
ข้างบน ตัวนึง ที่ตัววะน่ะ
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวฮ่าฮ่า มันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมา
เฮ้ย
เออเดี๋ยวมันก็ลงมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โดนมาแล้วโดนมาแล้วโดนมาแล้ว ก็แตก เอา
อืมตัวเดียว
เห็นตัวบินเห็นตัวบิน
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหน
เฮ้ยมันโดนมาเซิร์ฟมันโดนมาเซิร์ฟ
เฮ้ยข้างบน
บนบน
เออ
เออเยี่ยม
อิ่มอิ่มไหมอ่ะ
อิ่มอิ่ม
โอ้ย อิ่มอิ่ม มาให้กินทีละตัว แต่บอกกูชอบอ่ะ
กระแตก
ไอ้กี้ที่อันโดนมากลางวงเราเลยโดนมาอย่างเขา
<laughs> หนีสิครับอ่า
แต่ดี
โหแต่ละคน